เห็ดดอกงาม สบายดีจ้าพี่น้องจ้า เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า เบิดทุกหม่องทุกบ่อนจ้า มื้อนี้ก็อยู่เฮือนจ้าพี่น้องจ้า กะกำลังจะล้างเห็ดจ้าพี่น้อง ได้ไปหาเห็ดมาได้เต็มกะต่าเลย ได้ไปหามาแต่เช้า พร้อมทั้งหน่อไม้ มื้อนี้ก็จะมีเมนูตอนเที่ยงๆ ก็คือแกงหน่อไม้ใส่กันกับเห็ดจ้าพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อ เห็ดก็จะมีแต่ดอกบานแหละพี่น้อง เห็ดก็กำลังจะหมดฤดูกาลแล้วเด้นี่ มันออกมาได้หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใกล้จะเบิดแล้วล่ะ ดอกน้อยๆ
ขอโทษคนดี วันนี้กลับตัว
จะล้างเห็ดแกงถ่า จักหน่อยเจ๊แสงก็สิมา เจ๊ต้อมก็สิมามื้อนี้พี่น้อง เจ๊คำหลวง เพิ่นว่าสิมาเล่นมื้อนี้ เพิ่นว่าสิมากินส้มมะขาม มาอยู่เฮือนเจ๊อ๋อมื้อนี้จ้ะ ตอนบ่ายๆ พอดีเลย ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ ดอกแข็งๆ ใหญ่ๆ งามเลยค่ะ พอดีแกงแซ่บพี่น้อง
บ่ไหลละหนี บ่ถิ่มอ้ายผู้ชายเมืองนอง
พอดีงาม พอดีแกงแซ่บ ใส่กันกับหน่อไม้
คำนินทาเฮ็ดให้เศร้าหมอง อ้ายผูกใจ
บ่ฮู้ว่าเอื้อยไปเก็บมาแต่ไส พอดีเต็มกะต่าหน่วยนี้เลย
จากใจสามี ผัวเดิมคนนี้จะฮักเมียแสนแพง ต่อไปจะเปลี่ยนจะแปลง จะเบิ่งแยงครอบครัวให้ดี ความผิดผ่านมา ถือว่าโชคซวยบ่ดี พอแล้วนำสิ่งบ่ดี
นี่อากาศก็สิครึ้มๆ ร้อนๆ อ้าวๆ จักหน่อยพี่น้อง
ขอโทษเด้อเมีย
บ่ฮู้ว่าฝนสิตกอีกบ่ เบิ่งทรงคล้ายๆ คือฝนจะตกอีก ข้าวกำลังออก ฝนปาก็บ่ได้พี่น้อง
ขอบใจน้อง สมเป็นเมียที่ใจดี บ่ไหลละหนี บ่ถิ่มอ้ายผู้ชายหม่นหมอง บ่สนคำสาป คำนินทา เฮ็ดให้เศร้าหมอง อ้ายสุขใจที่ยังมีน้อง ขอยกยอจากใจสามี ผัวเดิมคนนี้จะฮักเมียแสนแพง ต่อไป
มีแต่เด็ด มีแต่ดอกพอดีงามๆเลยจ้า พอดีแกง
ครอบครัวให้ดี ความผิดผ่านมา ถือว่าโชคช่วยบ่ดี พอแล้วนำสิ่งบ่ดี ผัวคนนี้ ขอโทษเด้อเมีย
โอ้ย ดอกใหญ่ก็มี ดอกใหญ่สวยๆเลย ผู้คนไปหาหมดบ้านเมืองก็มีพ้อเนาะตอนจูม
ไปพ้อ
นะจ๊ะ
ลืมกะต่าหมู่นี่
นะจ๊ะ เออ ไปเฮ็ดตอน
ควรทำไมภาษาคุณแล้วมันแยงคุณจองคุณตาแล้วคุณมันแยง
เออ ป้า พี่สาวเพิ่นไปพ้อเพิ่นว่า เห็นบ่อนเดียว เห็นหมู่เดียวน่ะ เหลือกะต่าอีก จนได้แบ่งให้ซุมน้าสาวมานำ บ่มีไผไปพ้อตอนจูมนะพี่น้อง ไผก็บ่คาดคิดว่าเห็ดสิไปออกอยู่ป่าหน่อไม้เนาะ เอื้อยเพิ่นไปหาหน่อไม้เพิ่นก็เลยไปพ้อจ้า พ้อตอนจูมจั่งสิม่วนเด้ ไปพ้อตอนจูมคือสิงัดเอางัดเอาเนาะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ไปพ้อเห็ด บัดไปหาเห็ดสิตายเพราะว่าบ่ได้พ้อเห็ด ไปหาหน่อไม้ไปพ้อเห็ด
สัญญาแต่งน้อง
โอ้ย ดอกยาวเลยจ้ะ
แต่แล้วขัดสน ความจนติดทนหม่นหมอง วางได้ขายข้าวแต่งน้อง หน้าห้วยหน้าหนอง คนแลงแห่ตา เหลือใจหลาย ที่อ้ายจะมาเว้าต่อ หน้าโน
มีได้ผู้ลงไป ผู้เลิกก็ไปแต่หาเห็ด แล้วมีได้ไปหาป่าหน่อไม้อีกนะ ปรับขมีพ่อ ดอกจูมก็มี หากะพ่นบางแหลงหวานนี่ได้ขนาดนี้นะ
นั่งฮ้องไห้เหลือใจฝนแล้ง ฝนเอ๋ยฝนแล้ง ข้าวกะแดงแห้งตายคา
ถ้าได้แดงก็ไปหาหน่อไม้บ่
คนนักที่เคยเห็น แฟนเคยควงมากลายเป็นอื่น อ้ายเศร้าเสียใจ อาลัยฮักบ่หวนคืน
เห็ดน้ำออกทางคลองนี่จ้ะ
หน้าแล้งแฟนกลาย
ยังโดนแต่ว่าละร้อนอยู่จ้ะ
นั่งยืนสะอื้นหัวใจ
เห็ดไข่กำลังออกแล้วจ้า
เอากะแดงแห้งตาย
อุ้ย น้อยๆ ก็ยังงัดเอา
คนฮักที่เคยเห็น
ละลายเลย
แฟนเคยควงมากลายเป็นอื่น
แต่ดอกน้อยๆ ก็ยังเอามา เอื้อยก็ได้
เสียใจ อาลัยฮักบ่หวน
เอาไปเสียบไว้ดู ลางเทื่อมันเติบ
หน้าแล้งแฟนกลายเป็นอื่น นั่งยืนสะอื้นหัวใจ
ก็อยู่บ้านกับพี่สาวคนนี้ล่ะจ้า เจ๊อ่อนอยู่บ้านกับพี่สาวคนนี้จ้า แล้วก็กับพี่เขย พี่เขยกำลังลงไปคลอง ไปหาอันนั้นเพิ่น หาหัวหน้าเพิ่นอยู่คลอง อยู่กันสามคน
ขายมาแต่งน้อง สิ้นความหมาย ที่อ้ายขาดให้ไม้ปอง
อุ้ย แต่ดอกงาม
แล้งเองฮักแล้วน้อง อ้ายสุดเศร้าหมอง ไม้ปองบ่ได้
ฟังเพลงไปนำกันจ้าพี่น้อง โอ้ย ยังบ่ได้สิแล้ว มันดอกน้อย
เสียงลือกันใหญ่ ว่าเมียไผน้อมีชู้ ตัวอ้ายเองก็ยังบ่ฮู้ เมียจะมีชู้เมื่อใด ฟังแล้วมันกุ้ม เรื่องมันกุ้ม โอ้ย เฮ็ดจั่งใด เมียอ้ายมานอกใจ มีแฟนหน้าใด บ่บอกผัว ผัวเป็นคนเพ้อ พวกหนุ่มมันเพ้อ
อะไรซ้ำนี่ แต่ยังไม่สิแล้ว
เมียนั้นควงกับแฟนใหม่ เพราะเมียมีใจชอบชู้ จึงคิดเอาผัว หาเอาชู้ มาหลงลืมผัว อยากให้ข่าวไปทั่ว ให้คนฮู้เขาจะนินทา น้ำผึ้งเป็นพิษ มันออกฤทธิ์น่าดู เมียอ้ายมีชู้มาสร้างลำบากนักหนา เจ็บใจจริง คือผู้หญิงแกล้งตา เรื่องของความหางยาเป็นสื่อสารวุ่นวาย สังคมแนวใหม่ ยัดหัวกันไปเป็นแถว ลืมศีลธรรมไปหมดแล้ว เมียเขายังงามเดินผ่าน จงคิดดูเถิด เสียชาติเกิด แต่เสียผู้ชาย หน้าบ่อาย อาย อาย เป็นผู้ฮ้ายเอาเมีย
ได้เห็ดนะ
โอ้ มันไม่ได้นะ น่าจะอ่อนนะ
ทำไมไม่ได้
ไป เฮ้ย
เนี่ย
แม่ค่ะ เล่นแล้วจะอ่อน
เจ้าก็มาแต่หาเห็ดบ่ หรือว่ากำลังจะไป
น่าดู เมียอ้ายมีชู้มาสร้างลำบากนักหนา เจ็บใจจริง คือผู้หญิงแกล้งตา เรื่องของความหางยาเป็นสื่อสารวุ่นวาย สังคมแนวใหม่ ยัดหัวกันไปเป็นแถว ลืมศีลธรรมไปหมดแล้ว เมียเขายังงามเ
หอม เราไปหาเห็ดมาบ่ ไอ้ทองคำนะ โอ้ย เห็ดเท่านี้
อยากมีเมียเพิ่มอีกคน ให้อ้ายปะเมีย อ้ายนี้ขอตายดีกว่า
เพราะว่าเขาก็หมายเลขนะคะ ดีเข้ามา มันไม่รู้ตาเหรอ
ยายไปหา ยายทองคำไปหาอันเห็ดมาบ่ได้แล้วกะสิมา กะมาแบ่งเอากันในกะต่าจ้ะพี่น้อง นั่นนี่แหละเห็ด อันคันไผไปพ้อแล้วก็ได้ ไผไปบ่พ้อแล้วก็บ่ได้
ได้มานะคะ ได้มีได้เยอะนะคะ แล้วได้ละว่าว ง่าย สับเลยเนาะ จะอ่อนเนาะ คุณนั่นยุ่มเอาเส้นข้าวหมานะ
ให้มันจูมเสิร์ฟ อู้ จังซี่
อันไหนแดง
ไหนได้ไปกับเพิ่นแล้ว
แดงไปกันไหนเลย พ่อจะคือบ่ มันลงขโมยมาว่านี่ลายสาย
ทำไมว่าฝนตกเสือมันเละแล้วนี่นะ อันนี้มันฝนหยุดตก มันก็เลยสั่น
โอ้ย เหนียวนะคะ ข้าวเน่าที่เคยไปขอในนี้ ส่วนที่ไหนคันไปซาที่ไหนคันออกมา
เดี๋ยวให้ขนาดนี้
ที่ว่าอย่าเลยคือที่หออยู่ส่วนเราก็จะปากกุ
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า จ้า พี่น้องจ้า ก็นั่งฟังเพลงไปนำกัน ขูดเห็ดไปนำกันจ้า วันนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไป ขอขอบใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ๊ออเด้อจ้า เข้ามาติดตามในคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้า พี่น้อง ขอบคุณค่ะ